มาดูกัน3 นาทีสุดท้าย ความขยันเท่านั้นนะครับที่จะทำให้ ตัวเอง มีผลงาน มาดูครับยกสุดท้าย หมัดซ้ายแทงเข่าซ้าย
ตี หลิวตีตีตี
สับศอกแล้วตีเข่าซ้าย
หลิวตีหลิวตีหลิวตี
มาแล้วครับมาแล้ว
ขันธนาว่าไง
รวมแล้วหนึ่งแม่อ้าว สนุกแล้วครับอย่างนี้
เอาแล้วครับตอนนี
ต้องเร่งต้องเร็วครับ
้ เกือบหลับจะกลับมาได้ครับอาหลิวว่าไงครับมา
คิดได้ทำได้ต้องทำต่อโอ้โหโดนแข้งขวาครับเต็มเต็มครับ
ตี
โดย รวบแล้วตี
โอ้โห
อาหลิว
หลิวตี ขันธนาตี
ขันธนาม แต่เสียดายครับทำได้ต้องรีบทำครับ
เอาแล้วครับตอนนี้
โอ้โหโดน มาเบรกก่อน
โอ้ ว่าไงครับว่าไง
ดูจังหวะของแกครับ ดูจังหวะของแก ออกไปเรื่อยเลยครับตอนนี้ ออกไปเรื่อยแล้วครับอาหลิว ทำได้ทำครับเวลานาทีนี้ต้องเร่งต้องเร็วครับ เวลาเหลือเวลาเหลือต้องรีบ
ตี
เวลาเหลือต้องรีบ
ว่าไงตีตี
โดนแข้งขวานะครับมารวบแล้ว
โอ้โห
โอ้
ดุดันจริงๆครับไม่เกรงใจใครเลยอาหลิว
เอาละครับจะออกไหนครับอย่างนี้
ขันธนาว่าไง สุดท้ายท้ายสุดแล้วขันธนา
มาขยันยกสุดท้ายครับรวบแล้วครับ
ตี
รวบแล้ว
ตีต
ตี
ี
โอ้ เดินต่อ
ตี
ซ้าย
ตี
รวบอ่ะใครตี จังหวะนี้ใครตีอ้าวฮะ
โอ้โห
สู้กันล้มระเนระนาดครับ
ตี
อาหลิว
ตี
อาหลิว
ขันธนาว่าไงขันธนา ขันธนา
คันธนามอาหลิว
อาหลิว ขันธนาว่าไง
อาหลิวคันธนามไอ้ยา เอาละครับสนุกนะครับอย่างนี้ เดินต่อครับอาหลิว อาหลิว อาหลิว
อาหลิว
อาหลิว อาเหลียว อาเหลียว อา ลักษณะ แม่จบไม่สวยครับอ้าว เร็ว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 
เอาละครับโอ้โห
หมดยกสุดท้าย ดูครับว่าจะออกอย่างไรครับ
มันมากเลยนะครับมวยคู่นี้
แม่